สวัสดีครับ สวัสดีคอทุกท่าน วันนี้ผมคิงไซโคนะครับ วันนี้ผมหยิบยกคู่รายการพรีเมียร์ลีกอังกฤษวันอาทิตย์ที่ 21 พฤษภาคม 2566 ลงเตะในเวลา 4 ทุ่มนะครับคู่ระหว่างแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเชลซีนะครับมาดูฟอร์มในลีกของแมนเชสเตอร์ซิตี้ในฤดูกาลนี้กันบ้างนะครับอยู่อันดับที่1นะครับมี 85 แต้มแข่งไปแล้ว 35 นัด ชนะ 27 เสมอ 4 และแพ้ไป 4 นัดนะครับสถิติก็เล่นเป็นเจ้าบ้าน 18 นัดนี่ชนะ 16 นะครับเสมอ 1 และแพ้ไป 1 นัด สกอร์ win rate ที่ 88.9%นะครับส่วนฝั่งทีมเยือนนะครับเชลซีฟอร์มในฤดูกาลนี้อยู่อันดับที่ 12 มี 43 แต้มแข่งไปแล้ว 35 นัด ชนะ 11 เสมอ 10 และแพ้ไป 14 นัดนะครับสถิติก็เล่นเป็นทีมเยือน 17 นัด ชนะ 5 เสมอ 4 และแพ้ไป 8 นัด สกอร์ win rate ที่ 9.4%นะครับ มาดูฟอร์มล่าสุดของแมนเชสเตอร์ซิตี้กันนะครับ 5 นัดนี้เอาชนะไปได้ 4 นัดและเสมอไป 1 นัด นัดล่าสุดนี้ก็เพิ่งเปิดบ้านเอาชนะเรอัลมาดริดนะครับด้วยสกอร์ 4-0 ในรายการ UCL นะครับมาดูฟอร์มล่าสุดของเชลซีกันบ้างนะครับ 5 นัดนี้เอาชนะไปได้เพียง 1 นัดเสมอ 1 และแพ้ไป 3 นัด นัดล่าสุดนี้เพิ่งเปิดบ้านเสมอกับนอตติงแฮมฟอเรสต์นะครับด้วยสกอร์ 2-2 มาดูฟอร์มล่าสุดของคู่ที่พบกันทุกรายการนะครับเป็นทางแมนเชสเตอร์ซิตี้เอาชนะไปได้ทั้ง 5 นัดเลยนะครับนัดล่าสุดนี้พบกันเมื่อวันที่ 8 มกราคมที่ผ่านมานะครับเป็นทางแมนเชสเตอร์ซิตี้เปิดบ้านเอาชนะเชลซีด้วยสกอร์ 4-0 เลยนะครับดูจากฟอร์มการเล่นของเราสำหรับแมตช์ฉลองแชมป์ในบ้านของตัวเองแมนเชสเตอร์ซิตี้คงไม่มีคู่แข่งใดที่จะเหมาะสมในการเชือดเท่ากับวันนี้แล้วนะครับเพราะโจทย์ที่เบาสบายและบอกเลยว่า 3 คะแนนนอนมาไม่มีพลิกแถมเตรียมสับสนุกเท้าแน่นอนครับและนี่เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีในการคว้าที่เป็นแชมป์ของเรือใบสีฟ้าสอดคล้องกับทีมเยือนนะครับเชลซียังอาการหนักไม่เปลี่ยนแปลงนะครับเพราะแนวรับที่ยับเยินสุดๆนะครับหลังโดนถลุงไปแล้ว 19 ตุงตลอด 11 นัดทุกรายการที่ลงเล่นบ่งชี้ถึงปัญหาที่ยังไม่ได้รับการแก้ไขครับแถมเกมรุกนี้ก็เอาแน่เอานอนลำบากเหลือเกินนะครับบทจะพีคก็พีคแบบไม่ต้องลุ้นไม่แปลกเลยว่าทำไมเลียถึงเปิดมาเอียงซ้ายฝั่งเจ้าถิ่นขนาดนี้ยังไงก็ต้องต่อสถานเดียวฟันธงไปที่แมนเชสเตอร์ซิตี้ขยี้รับแชมป์แน่นอนครับ สำหรับเพื่อนๆท่านไหนสนใจกลุ่มฟุตบอลที่มีคุณภาพนะครับทางเข้าใต้คอมเมนต์นะครับเข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกับผมนะครับสำหรับวันนี้ผมคิงสะคงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับขอให้ทุกท่านดูบอลในความสุขสวัสดีครับ